เมตตาพาทำเมตตาทำได้ คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าจะชวนมาขยายพันธุ์อโรคาเซียแบล็คเวลเวทด้วยการเพาะไข่นะคะ ต้นนี้เขาโตมากแล้ว เดี๋ยวป้าจะลองดูว่าเขาจะมีไข่หรือเปล่า ทีนี้วิธีการถอดต้นออกจากกระถางคือเราต้องเอานิ้วสอดประคองต้นไว้นะคะ แล้วก็คว่ำกระถางค่ะ แล้วเคาะเบาๆค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะออกมาแบบนี้ ต้นนี้ป้าเคยเปลี่ยนกระถางมาก่อนแล้ว ดินที่ใช้ก็คือจะเป็นดินหมักด้วยใบก้ามปู แล้วก็หมักด้วยขี้วัวนะคะ เนี่ยโอ้โหเจอไข่ใหญ่มากเลยค่ะ เจอแล้วหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆแคะก่อนนะคะ แคะเบาๆค่ะ พยายามอย่าให้รากเขาขาด เจออีกแล้วค่ะ เป็นสอง เดี๋ยวหาต่อนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะนี่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวดูว่ามีอีกหรือเปล่าค่ะ ค่อยๆเกาเลยนะคะเนี่ย แคะเบาๆ เขย่าดินออกบ้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูสิคะว่าจะมีกี่ฟอง ทีนี้ก็เด็ดได้เลยค่ะ ได้แล้วหนึ่ง สอง อันนี้ยังไม่ค่อยแก่นะคะ แต่ก็ใช้ได้ สาม สี่ แล้วก็ห้า นี่เดี๋ยวจะเพาะเราก็จะได้ห้าต้นนะคะ นี่จากหนึ่งต้นขยายมาเป็นห้าต้น ช่วงนี้มีพายุฝนตกทุกวันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนกระถางต้นแม่ก่อนนะคะ โดยการที่ใช้กระถางไซส์ใหญ่ขึ้น ป้าก็จะลองก้นกระถางด้วยดินเดิมของเขาเนี่ยค่ะ ส่วนรากนี้ยาวก็ตัดออกบ้างนะคะ รากเขาเยอะเกินเดี๋ยวให้เขาสร้างรากใหม่ค่ะ แล้วก็เติมดินให้จนเกือบเต็มนะคะ ทีนี้ก็ปลูกเลยค่ะ วางให้รากแผ่ๆหน่อย แล้วก็เติมดินให้เต็ม ดินที่ป้าใช้นี่คือดินจากใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ดิน แล้วก็ขี้วัวหรือขี้ควายอะค่ะ สัดส่วนเท่าๆกันหมักไว้หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ กดพอแน่นๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวรากขาดค่ะ แล้วก็รดน้ำให้รากจับกับดิน ทีนี้เพาะไข่ป้าก็จะใช้พีทมอสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมากไปร่อนดินไม่ได้ค่ะ ป้าก็เลยต้องใช้พีทมอส ปกติป้าจะไม่ใช้เพราะว่ามันมีต้นทุนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราร่อนดินจากใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วผสมด้วยขุยมะพร้าวก็ใช้ได้ค่ะ ทีนี้เราก็เอาไข่ฝังลงไปเลยค่ะ ใช้พีทมอสกบหน้าบางๆ กดเบาๆ ทำแบบนี้ทุกทุกอันเลยนะคะ ถ้าเรามีต้นไม้หลายต้นหลายอย่างเราก็เขียนชื่อติดไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่สับสน แล้วก็รดน้ำครั้งแรกก็รดให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วต่อไปเราก็ดูดินถ้าไม่แห้งมากเราก็ไม่ต้องรดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเน่า พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ